โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ มาเคลียร์อีเวนต์แจกตำนานกันดีกว่านะครับผม ระยะเวลา6วันหมดเลยนะ พอมีเวลาเล่นอยู่นะ ทั้งหมดเนี่ย 6 วันนะครับผม มาอีเวนต์แจกตำนานนะครับผม challenge ที่1ผมเล่นไปแล้วนะ ยิง1ลูกสบายๆชิวๆนะ เจอกับบอทนะครับผม challenge ที่2ยิง2ลูกก็น่าจะชิวๆเหมือนกันนะ เจอบอทนะฮะ แต่บอทกี่ดาวไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ความยากเนี่ยเดี๋ยวนะ ระดับความยากไม่ได้บอกว่ะ หรือว่าบอก นะระดับความยากเนี่ย อยู่ที่ ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกนะฮะ ไม่ได้บอก ระดับความยาก น่าจะไม่ได้บอกนะครับผม นะฮะ top player เหรอ ระดับ top player นะฮะ ระดับ top player ซูเปอร์สตาร์ น่าจะ challenge แรกเดี๋ยวระดับความยากอยู่ที่ top player นะครับผม ระดับ2น่าจะอยู่ที่challenge 2น่าจะอยู่ที่ซูเปอร์สตาร์นะครับผม แต่ไม่ใช่ legend นะ <laughs> ซูเปอร์สตาร์ก็โหดเลยนะครับผมโอเคผมไปลุยครับผมนะ challenge ที่2ยิง2ลูกก็ผ่านเข้ารอบนะฮะ เจอสเปนว่ะ โอ้โห เจอของหนักด้วยว่ะ <laughs> เจอของหนักด้วยว่ะนะฮะ นักเตะบัลเบเด้ไม่ฟิตเดยองแล้วกัน ปาวาเหรอ โอเคได้อยู่นะชุดนี้ ไปลุยเลยฮะ นะฮะ challenge แจกตำนาน1ใบ 1ใบถ้วน โอเค เกมเริ่ม เจอสเปนว่ะ
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football.
สเปนว่ะสเปนกับสเปน ว่ะ นะฮะ มา
Conditions are absolutely splendid
มูราต้าว่ะฝั่งนี้ บุสเกตฮะ
and the folk of this town have come out in their droves for this match.
มาที่ ปอตอเรส
Why wouldn't they?
ฝั่งนู้นจะเดียวบาร์ครับ ผม
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
จะชนะได้ปะเนี่ย ระดับความยากก็ซูเปอร์สตาร์ นะ เนี่ยซู เปอร์สตาร์
Everybody has been attracted to it.
ยากถือว่ายากสุดเลยไม่
It has been the talk of the town,
เชิงว่าสุดหรอก เกือบสุด อ่ะ
and the buses
มันมีระดับ legend อีกอันหนึ่ง
been packed, double-decker buses lining up outside, coaches
ที่สุดกว่านั้นนะครับผมแม่ มาถึงก็จะโดนยิงเลยเว้ย
carrying thousands of away supporters here too, and all of it adds up to make a
เนี่ยตั้งเกมยังไม่ได้เลย นะ นิสตา อาโน
terrific and crackling atmosphere.
เมสซี่ มาที่ฮาเลน
The match, I think, will be quite a spectacle.
มาให้โด เข้าซ้าย ยิงซ้ายนี่แหละ โอ้โหอย่างคมเนี่ยยิงซ้ายอย่างคมคริสเตียโน่นะครับผม มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ เอาเรื่องนะฮะ มาเร็ว มาเร็วอย่างนี้มีสิทธิ์ได้อยู่นะ มีสิทธิ์ผ่านได้อยู่นะ2ลูกครับผม ยิงไงก็ได้ให้ได้2ลูกอ่ะ นะแต่บอทมันก็เก่งไง มันเล่นตามระบบไง นะ ยอเรนเต้ โอ้โห ยอเรนเต้เล่นฝั่งนี้เหรอ
With goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang.
ต่อเรสครับผม ไปเดียวบาร์ มาที่ใครวะเนี่ย เนี่ยใครวะนะไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่
Great strength, too strong for his opponent.
มาที่อาโนครับผม อินิสตา
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
ดึงกันมาสวย ไปแล้วครับผมหาเล่นแต่
Crowd appreciates good football all round there.
ขึ้นยากเหมือนกันเมสซี่ฮะ รอเพื่อนดีกว่า รอเพื่อนดีกว่าเพื่อนวิ่งแล้วไปอาโน
Adventurous run from a defender.
ต้องเปิดให้หาเล่นแล้วล่ะจังหวะนี้มีคนเดียวขึ้นโมง <laughs> ไม่เข้าโอ้โหเซฟว่ะเซฟว่ะ แม่ ยังไม่ได้ฮะ
Hoists it forward.
โมราต้า ไปฝั่ง โน้น
Morata plays it out to the wing.
ยังไง ยังไง เลี้ยงกินเดนอยู่ เจอเขาสอง เอาไม่อยู่ โกเก้ฮะ มาบุสเกต บุสเกตโมรา ต้า
What a ball this has turned out to be.
สวนกลับ <laughs> ยังติดอีก นะฮะโอ้แน่นเหมือนกันนะ โดนพักสนามบุกเลยเนี่ย สเปนไม่ยังเดือด
Ferran Torres. There's been just the early goal here, and it's 1-0.
เปรี โกเก้ โกเก้ มาคนนี้คนนี้ ใครไม่รู้เหมือนกัน
Gets the better of his man.
ไปฝั่งโน้นคริสเตียโนเอา ว่ะ
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
หาเล่นดึง ดึงสวย สวยโดวิ่งแล้วแทงลูกนี้โดนบังก่อน แม่ ได้ไหมโอ้โห นะฮะลูกสองยังไม่มา กดดันเหมือนกันนะเล่นยากนะครับผม
Laporte.
ถ้าลูกสองมาแล้วนี่ชิวๆเลย ชิวๆเลยอันนี้ยากอยู่
Dani Olmo.
นะฮะ เลี้ยงไป
He's making a real surge on the left.
โอ้โหไม่ ไวจัด นะฮะ เปิดมาลูกนี้เคลียร์ไปก่อนโอเค นะน่ากลัวจัดโอ้โห นี่มาจับบอลไม่ดีอีก
And the shot!
มูราต้ายิงติดเซฟหน่อยครับผม
Oh, that's a terrific save from the keeper.
แหมเกือบ โดนเหมือนกัน นะแล้วก็บอลเนี่ยมันก็ยาก
Well, as Tesco Peter, the keeper has just received an A+ grade.
เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าง่ายนะ ยากเหมือนกัน นะ นะฮะ โอเค เปิดมา เคลียร์ไปก่อน
Tries to get it clear.
ยอเรนเต้ยิงโอ้ย ยิงหนักแท้ ชกออกมา
This could fall anywhere.
มา
And it's Jordi Alba.
เอาบา ผม เข้ากลางยิงอีกทีโอ้โหจบครับผม ชื่ออย่างคม
Take that with style.
นะ อย่างคม เฟรานตอริส
A goal at a really telling moment.
โอ้โหเท้า ซ้ายด้วยนะ เชี่ย คมเกินนะ ครับผม
That is stunning. Just too hot to handle.
1-1ครับผม
That is just the top drawer finish.
นี่แหละปัญหานะฮะ แต่
He was always in control and couldn't have placed it any better.
ใน quest มันคือยิง2 ลูกนะเสมอไม่เป็นไรนะแต่ยิง2ลูก
That has certainly made things interesting.
จะเสมอจะชนะ ก็ ได้หมดอะแต่ขอแค่2ลูกอะ แต่ไม่2ลูกไม่โคตรยากเลย
Well, I think this is a case of anything you can do, we can do too.
ไปหาเล่นหาเล่น
I mean, they're matching each other like
ตรงกลางว่างหาเล่นคริสเตียโนโอ้โหติดเฉลบเข้าไหมไม่เข้าอีกนะครับผม
Chance to shoot!
ช่วงท้ายของครึ่งแรกนะฮะมีจังหวะสวนกลับสวยๆแต่ยังไม่ได้ครับผม
Is possibly the last play of the half.
เนี่ยมา ไปโค้งๆเข้าไป โค้งๆเข้าไป ฟานได จบนะครับผม จบนะฮะ 1-1 ในเกมครึ่งแรกนะครับ ผม
Whistle goes for half-time.
จบเกมครึ่งแรกฮะอยู่ ที่
So a very watchable game so far.
1-1 ก็ถือว่า ไม่ง่ายนะ
Action at both ends and the teams level.
ไม่ง่ายนะสำหรับบอทเนี่ย นะฮะไม่ง่ายนะ2ลูกเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันนะ
Nothing to separate them. The score 1-1.
นะครับผมโอเคไปต่อเกมครึ่งหลังกันนะฮะหาเล่นโรนโดเหมือนเดิม
So once again, we're underway.
ไปฮะ เดลิก เดยอง โอ้ยลูกนี้
Ferran Torres.
ส่งไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เสียเปรียบ นะฮะตอเรสไม่อย่างเฟี้ยวยิงลูกนี้
It's Morata.
ลูกตีเสมอ
Morata gets it out wide.
โคตรดี นะเฟรนตาเรสนะผม
Ferran Torres.
กลับไหม เสียดีครับ
Wrestled off the ball.
<laughs> เนมา มีเดยองอยู่ ฝากให้เนมาขึ้น
Neymar.
หน้าไป เลย
And it's played forward.
คริสเตียโน่ฝาก โอ้โหฮาเล่นนะครับผมโอ้ได้เปลี่ยนตัวออกได้เลยฮาเล่นเนี่ย ฟอร์มไม่ดีนะ
Llorente.
แรกๆที่มาใหม่ๆเนี่ยดีจัดยิงอย่างโหด
Good challenge, he just stood firm.
นะโรนลโดขอแล้วแทงไปเลยฮะ
He's made sure that that won't get through.
เอ้า ไม่ถึงเฉย นะฮะลาปอครับผม
Laporte.
เปดรี จเดียวบา
Jordi Alba has created one goal already.
โอ้โห ฮาเลนเสียบอลเยอะ
And it's Morata.
เกมนี้ ไม่ค่อยดีสักเท่า ไหร่
Dani Olmo.
ยังไงน่าจะเปิดว่ะ นั่นไง ดูจากทรงแล้ว ลาบาก็น่าจะเปิดว่ะไม่เปิด มาอีกแล้ว น่าจะเปิดอีกแล้วว่ะ เปิด ดิ
Jordi Alba.
ไม่เปิดว่ะ
Nice touch.
เปิดแล้วว่ะเคลียร์ก่อน โอ้โห เคลียร์ก็ไม่ได้ห่างอะไรเลยเปดรีนึกว่าจะยิง
Defending of the desperate variety.
โอเค ตกใจหมด หาเล่นนะ ตรงกลางมีแทงไป ดูขอแล้วแทง
Now it's Cristiano Ronaldo.
เนมาขอก็แทงให้เหมือนกันเนมาให้ดูอีกทีได้ไหม โดนบังไปอีกนะครับผม นะฮะ
He could have been in, just needed a better final ball.
จะจบ 1-1 ไม่ได้นะ
Ah, quality deserted them when they really needed it.
อย่างนั้นตั้ง 2 เม็ดนะ เนี่ย เปดรีครับผม โอ้โหหลุดว่ะ
Tries to get it forward quickly.
หลุดว่ะ หลุดว่ะ
He gets past his... It's Morata!
โมราต้าล้มตัวยิงลูกนี้จบครับผม ล้มตัวยิงอย่างนี้
That can cause a worry or two.
จบฮะ
A more than decent attempt, Peter.
ลูกดีๆไปล้มตัวยิงเฉยเป็นกันหลายคนนะ นะ มา โอ้โหเวลาเหลือน้อยแล้วฮะ เวลาเหลือน้อยแล้ว โอ้เคลียร์เว้นจากตำนานนึกว่าจะแบบ ง่ายๆนะยากกันนะ
Alexander Arnold.
ฮะ
Iniesta.
มา หาเล่นดูคนเดียวนะ หาเล่นคนเดียวเหมือนกันอะ
It's Cristiano Ronaldo.
โอ้โหไปยังไงไปเนี่ยแม่งตึง นะ เจาะไม่ เข้า
It's great defensive work. It
มันไม่ได้เข้าแบบเหมือนคนเล่น
take too much imagination to guess what would have happened otherwise.
อะ มันเล่นตามระบบของเกมอะ นะแม่งแน่นชิบหาย
Oh, look, his determination needed to be greater than the obstacle he was faced with,
นะครับผม ถ้าเป็นคนเล่น มัน จะมีแบบลูก พลาดนะ
and it wasn't.
ลูกพลาดเอากองหลังมาไล่บอลแล้วก็หลุดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่มีเลยนะครับผม
It'll be a throw-in.
ไม่มีหลุดเลยแม่งกองหลังยืนกันเป๊ะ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  นะฮะนี่แหละมันยากบอทไม่ใช่ว่าจะง่ายนะยากนะ มา
It's a good throw at all, really.
นี่ไง จับบอลพลาดอีกกู
He's given away possession cheaply.
นะ รู้หมดรอเรนเต้ครับผม
Llorente.
ส่งบอลก็ไม่เคยพลาดเลย มาถึงก่อน
Look, this can still go either way.
โรนโด โอ้ โห
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
ส่งไปทาง ฮาเล่นเนี่ยไม่เคย จะได้เลย โตกี้ฮะ มาที่เซกิโอบุสเกต เปดรี เปดรี โอ้โห มึงจะเฟี้ยวไปไหนนะฮะ
He's had a look.
แม่งยังโหด
Spain merit full marks for their attitude and application in trying to win this.
ไปนู่นเนสตา เดยอง หาเล่นขอ
It means an awful lot, obviously.
ก็ไปสิ เอาไว้ได้หนุ่ม เอาไว้ได้หนุ่ม
Dani Olmo.
<laughs> วันถึงหาเล่นแม่งไม่เคยดีเลยเนี่ย
Morata.
โมราต้าอีกแล้ว
And the flag has stayed down.
โอ้ได้สวนกลับเยอะมากนะแต่ลูกนี้เหมือนจะโดนยิงอย่างนี้นะครับผม
You wonder. Big relief, it just needed better contact.
โอ้โดนแบบพักสนามบุกเลยอะนะทำอะไรเขาไม่ได้ โอ้โห ทำเป็นเล่นไปนะครับผมเหลือเวลาไม่นาน แล้ว
Checks on the touchline.
โอ้โหน่าจะไม่ผ่านว่ะ
Change about to occur. The referee's seen the board and he's going to allow a double change to go ahead.
น่าจะไม่ ผ่าน ว่ะ ไม่ยากจัดอะ นะเวลากำลังจะหมดครับผม ทดกี่นาทีไม่รู้เหมือนกัน ทด1 นาทีเท่านั้น การบุกครั้งนี้ต้องได้เลยอะ
Iniesta.
ต้องได้เลยล่ะ
Ronaldo made his mark on this game.
หาเล่น หาเล่นวิ่งดิโอ้โหมาเล่นแม่งไม่วิ่งอาโนครับผม
Buccaneering run from the defender.
ขอเปิด เบาๆให้เมสซี่โอ้โหเป็นเมสซี่นะครับผม
Chances of winning a game that may have gotten away from you are always greater with characters like this player.
โอ้ เอาดี กว่าจะได้ นะ นึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้วนะครับผม
Strong personality that is more than likely securing him other people.
โอ้ กูเลยยังชอบเลย หาเล่นเว้ยทำอะไรไม่ได้เลยให้เมสซี่โมง โอเคโอ้เหนื่อยว่ะ นะฮะเหนื่อย
Spain.
โอเคครับผมจบ เกมฮะ
Added time is up,
ผ่านนะครับผม
and there goes the whistle.
2 ลูก
Well, whatever the shortcomings of either side, it was a
เพื่อ2 ลูก ผ่านแต่ผ่านได้ แบบโคตรยากนะมา ไปเปิดตำนานดีกว่า นะไปเปิดตำนานดีกว่า ตำนานฟรี1ใบ ได้ใครกันมั่งนะครับผม โอ้โห เหนื่อยเลยฮะเรียบร้อยผ่านแล้วไปรับตำนานไปเปิดดีกว่า มา เดี๋ยวอะไรขึ้นมาอีกอะ มีอะไรขึ้นมาอีก อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอเค รับตำนาน บอลดำ1ตำนาน1นะฮะ ไปเรียบร้อย เรียบร้อยละ เปิด เอเจนต์ นี่ นี่ นี่ตรงนี้ ของฟรีกันเลยบอลดำกันเลย นะ บอลดำกันเลยเปรียบโบรโซวิกนะครับผม ตำนานชุดนี้กี่คน55 คน เจอราดเข้ามาหรือยัง เจอราดยังไม่เข้าเอ้ยมาแล้วนี่ นะเจอราดเข้าแล้วนี่ เจอราดชาเบียลองโซมาแล้วนะครับผมตำนานใหม่ นะฮะ ตำนานใหม่เข้ามาแล้วแต่เป็นบอลดำทั้งหมดนะ ไม่มีบอลทองนะ ไม่มีบอลทอง โอเค เกี่ยวนะครับผม เกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวเลยเกี่ยวเลย นะฮะ โรเบโตคาร์ลอส เออร์วิน โอเค ในนี้ โอ้โหในนี้เหรอ ในนี้เหรอ ใครก็ได้ที่ยังไม่มีอ่ะ <laughs> ยากเหมือนกันนะเก็ตคอยอ่ะ เก็ตคอยไม่โหดจังวะ รู้สึกว่าไม่เก่งอ่ะ ดูจากโปรไฟล์ไม่โคตรเก่งเลย แต่เก่งจริงยิงแรงจัดนะฮะ มานะครับผมหนึ่งครั้ง ใครก็ได้ที่ไม่ซ้ำนะฮะปาบ มาแล้ว มาแล้ว ใครก็ได้ที่ไม่ซ้ำ เปิดเท้าขวาเหรอ ใครอะ ทรงผมอย่างนี้เหรอ โอ้โห ชาเบียลองโซ่นะครับผม มันจะมีแล้วด้วยนะ นะ มันจะมีแล้วด้วยนะ โอ้โห ชาเบียลองโซ่นะฮะ ล็อกไว้ก่อน ก็ดีนะครับผมตำนานฟรี คิดอะไรเยอะนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เปิดได้ใครกันบ้างก็คอมเมนต์ได้นะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.